ตอนที่131ปลาเล็กกินปลาใหญ่ ผมชนะแล้ว ทีนี้ก็ยอมรับผมในฐานะเจ้านายได้สักทีสินะ ฮึ ท่านเป็นฝ่ายชนะ ท่านผู้ถือครอง ข้าจะยอมอยู่ใต้บังคับบัญชา แต่ถึงอย่างนั้นก็อย่าลืมซะล่ะ ถ้าท่านอ่อนแอกว่าข้าเมื่อไหร่ ข้าอาจจะกลับขึ้นมานำหน้า จนท่านผู้ถือ จนไลท์ต้องมาอยู่ใต้บังคับบัญชาของข้า เพราะงั้นก็ระวังตัวไว้ให้ดีล่ะ อ่ะฮะ เข้าใจแล้ว จะพยายามแล้วกันนะ สมแล้วค่ะที่เป็นท่านเทพไลท์ ดิฉันเชื่ออยู่แล้วว่า ยังไงท่านเทพไลท์ก็ต้องชนะ ขอบใจนะเอลี่ แต่ที่เอาชนะมาได้ก็เพราะเคออสยอมอ่อนข้อให้ ไหนจะเรื่องความต่างของเลเวลกับได้การ์ดช่วยเอาไว้อีก จะคุยอวดก็ไม่ได้ซะด้วยสิ นายท่านถ่อมตัวเกินไปแล้วครับ นั่นเคออสก็เอาจริงแล้วด้วย เอาชนะเขาได้ขนาดนั้น จะภูมิใจสักหน่อย ย่อมไม่เสียหายหรอกครับ ขอบใจนะออก้า ไปไหนก็มาถึงขนาดนี้แล้ว ออก้าเองอยากจะทดสอบความคู่ควรด้วยไหม ไม่เป็นไรครับ สิ่งนั้นไม่จำเป็นเลย เพราะยังไงผมก็ยอมรับในตัวท่านอยู่แล้วครับ แล้วก็ ผมลงมือแกล้งทำเป็นตัวร้ายเพื่อที่ออกไปเป็นด่านหน้าแทนนายท่าน เพราะไม่อยากให้นายท่านบาดเจ็บไปมากกว่านี้ แบบที่เคออสทำไม่ได้หรอกนะครับ ออก้า ช่วยหยุดตีความการกระทำของข้าสักทีได้ไหม ถึงเคออสจะพูดว่าปลาใหญ่ย่อมกินปลาเล็กอยู่ตลอด แต่นั่นก็เพราะเชื่อว่าผู้ที่แข็งแกร่งควรปกป้องผู้ที่อ่อนแอกว่า หรือก็คือผู้ที่อ่อนแอไม่ควรต้องฝืนแบกรับ และได้รับการปกป้องจากผู้ที่แข็งแกร่งกว่า แต่พอเลือกคำพูดไม่เป็นบวกกับท่าทางที่แสนเย็นชานั่น ถึงได้ถูกเข้าใจผิดได้ง่าย เพราะงั้นลองแก้ไขสักหน่อยน่าจะดีกว่านะ คิดซะว่าเป็นคำแนะนำจากคนที่ต้องต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่จากนี้แล้วกัน บอกแล้วไงว่าอย่ามาตีความหมายการกระทำโดยพลการน่ะ หรือเจ้าทำแบบนั้นก็เพราะว่าอยากท้าต่อยท้าตีกับข้ากันแน่ ฮ่าฮ่าฮ่าผมขอผ่านดีกว่าเผอิญว่าผมชอบบรรเลงบทเพลงมากกว่าต่อสู้นะสิ ถ้าที่ออก้าพูดเป็นเรื่องจริง ความจริงแล้วเคออสเองก็เป็นมิตร แต่แค่อายที่จะต้องแสดงออกไปอย่างตรงไปตรงมา ถึงได้เลือกใช้คำแบบนั้นงั้นหรอ ถ้าเป็นแบบนั้นเป็นเด็กที่คิดมากเหมือนกันนะเนี่ย ในเมื่อการประลองจบลงแล้ว ก็เลิกหยอกล้อกันได้แล้ว ก็อย่างที่อธิบายไปตอนแรก ดิฉันจะให้ทั้งสองคนรับบทผู้ติดตามของจอมเวทหอคอย และจะให้ทั้งสองคนออกไปปฏิบัติการด้านบนภาคพื้นดิน แล้วก็ในตอนที่ทั้งสองคนต้องออกไปปฏิบัติการ ออก้าจะรับบทเป็นพี่ชาย ส่วนเคออสเป็นน้องชาย ความสัมพันธ์ประมาณนี้นะ เดี๋ยวก่อน ในเมื่อข้าแพ้อะไรแล้ว ข้าก็ยินดีจะทำตาม แต่ทำไมข้ากับออก้าจะต้องเป็นพี่น้องกันด้วยล่ะ นั่นก็เพราะเคออซังส่วนสูงพอๆกับท่านเทพไลท์ และอาจจะต้องปลอมตัวเป็นท่านดาร์กนามสมมติบนภาคพื้นของท่านเทพไลท์ก็ได้ ตามบทบาทที่วางเอาไว้ท่านดาร์กไม่มีพี่น้อง ก็เลยให้เคออซังมีพี่น้องเอาไว้ก่อน จะได้มีบทบาทที่แตกต่างกัน ก็สมเหตุสมผล ในเมื่อข้าแพ้อะไรแล้ว ก็พร้อมจะทำตามคำสั่ง เพราะมันคือกฎของปลาเล็กกินปลาใหญ่ แต่ข้าจะยอมเรียกออก้าว่าพี่ชายแค่ตอนอยู่บนภาคพื้นเท่านั้น ถ้าอย่างนั้นก็ซ้อมเรียกพี่ชายที่นี่เลยด้วยสิ จะได้ไม่เรียกผิดไง ถ้าอยากให้ข้าเรียกว่าพี่ ก็ทำตามกฎปลาใหญ่กินปลาเล็กแบบที่ไร้ทำซะ ทำให้ข้าพ่ายแพ้ซะ ถ้านักดนตรีทำได้เหรอนะ ฮ่าฮ่าคนจะไม่ไหวหรอก อะ นายท่าน มาทำอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะคะ แค่มาทดสอบพลังของการ์ดใหม่ทั้งสองคนน่ะ พวกเด็กใหม่งั้นสินะ ข้าชื่อนาซึนะอัศวินแวมไพร์เลเวล 9,999 ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ ยินดีที่รู้จักครับคุณหนู ออก้า นักบรรเลงเลเวล 8,888 เคออส บุตรแห่งความโกลาหลเลเวล 8,888 ฝากตัวด้วย ฝากตัวด้วยนะ นาซึนะซัง ความจริงแล้วเมื่อกี้ท่านเทพไลท์ประลองฝีมือกับเคออสซังมาน่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วทำไมทั้งสองคนไม่ลองแสดงพลังการต่อสู้ที่เหนือชั้นที่สุดภายในหุบเหวโลกแห่งนี้ดูล่ะคะ ฮะหมายความว่าไงอะ ไม่ใช่เรื่องยากอะไรใช่ไหมล่ะ แค่ทั้งสองคนสู้กันอย่างสุดฝีมือแค่นั้นเอง แค่นั้นเรื่องง่ายๆข้าหนักได้อยู่แล้ว ทั้งสองคนจะลุยเข้ามาทีเดียวเลยก็ได้นะ เดี๋ยวก่อนเอลี่ ผมพอจะเข้าใจความรู้สึกอยู่นะ เคออสก็ไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีอะไร ไม่ต้องไปยุนาซึนะให้ทำแบบนั้นก็ได้ ข้าก็ไม่ได้ติดอะไรอยู่แล้ว ข้าเองก็สนใจเรื่องผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในหุบเหวโลกอยู่แล้ว ส่วนผมขอผ่านแล้วกันนะครับ ถึงจะบอกไปหลายรอบแล้วก็เถอะ แต่ผมชอบบรรเลงบทเพลงมากกว่านะผมไม่มีความกล้าที่จะไปท้าทายการต่อสู้ที่ไม่มีทางชนะหรอกครับ ถ้างั้นแค่ข้าก็พอ ได้อยู่แล้ว นาซึนะซังใส่ให้เต็มเหนียวไม่ต้องเกรงใจเลยนะคะ ให้ตายสิเอลี่ วางใจเถอะ ถึงจะสูญเสียพลังจากการประลองกับไลท์นิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีโอกาสชนะเลย คอยดูความสามารถของข้าในฐานะผู้ชมไว้ล่ะ ถ้าเธอคนนั้นหลงระเริงกับคำว่าแข็งแกร่งที่สุดในหุบเหวนรก เพราะถูกเยินยอจนสูญเสียตัวตนไปแล้วก็ ข้าก็จะเตือนสติด้วยการประลองครั้งนี้เพื่อตัวของเธอเอง จะไหวไหมนะ ถ้าไม่ไปเป็นแผลทางใจก็คงจะดี ทั้งสองคนพร้อมแล้วสินะคะ เริ่มการประลองเสมอได้เลยค่ะ จงสำแดงพลังอันเหนือขอบเขตโพมิทิอุส ถ้าเลเวลตั้ง 8,888 ก็คงจะพอมีฝีมืออยู่บ้างสินะ ต้องแสดงฝีมือให้นายท่านได้เห็นสักหน่อย ไม่ได้ต่อสู้อย่างสุดฝีมือมานานแล้วสิ คนที่จะแสดงฝีมือให้นายท่านได้เห็น คือตัวข้าผู้นี้ต่างหากล่ะ ผิดแล้วข้าต่างหากล่ะ เอ๋ ย่า แบบนี้อย่าเรียกว่าอ่อนแอหรือแข็งแกร่งเลย นี่มันปีศาจรูปร่างมนุษย์ชัดๆ สมาพันธ์มนุษย์ท่าเรือ แม่ หิวจัง พลังเวทเอ๋ย จงสำแดงพลัง และแปรเปลี่ยนเป็นน้ำ Water Ball ขอบคุณนะคะ พี่สาว เรื่องแค่นี้เองถึงจะมีนิดเดียว แต่แบ่งทุกคนดื่มด้วยล่ะ ตอนที่132เพื่อนกันใช่ไหมล่ะ ฟาสฮิล ขอบใจนะมิยาจัง ขอบคุณสำหรับน้ำนะคะพี่สาว เรื่องแค่นี้เองดื่มดีๆอย่าแยกกันล่ะ โคเน่จังน้ำจ้ะดื่มสิ ฉันไม่เป็นไรมิย่าดื่มเถอะ ฉันไม่เป็นไรหรอกโคเน่จังต่างหากล่ะที่ไม่ค่อยได้ดื่มน้ำถ้าไม่ดื่มเดี๋ยวร่างกายจะทนไม่ได้เอานะ มิย่า ทำไมถึงยอมถูกจับด้วยล่ะ ด้วยพลังขนาดนั้นจะหนีไปก็คงจะทำได้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ โคเน่จัง ถึงฉันจะมีประสบการณ์การต่อสู้กับพวก monster ในฐานะนักเวท แต่ ในตอนที่เผ่าอสูรเข้าโจมตี ฉันกลับกลัวจะจนสมองขาวโพลนจนขยับไม่ได้ นักเวทระดับที่4ของสถาบันเวทมนต์แห่งอาณาจักรไนท์ถึงจะบอกว่าเป็น Violet the Falling Angel อะไรนั่น สุดท้ายก็มีดีแค่ถ่วงแข้งถ่วงขามิย่า ทิ้งฉันไปซะก็ดีแล้วแท้ๆ โคเน่จังพวกเราเป็นเพื่อนกันนี่นาไม่มีทางที่จะทิ้งเพื่อนแล้วหนีไปอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ มิย่าขอโทษนะ พอจะโดนพวกเผ่าอสูรฆ่าฉันกลับกลัวตายจะทำอะไรไม่ได้เลยเพราะแบบนั้นมิย่าถึงต้องมาประสบเคราะห์กรรมแบบนี้ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่คนเราจะกลัวตาย อีกอย่างฉันไม่คิดว่าฉันจะหนีไปคนเดียวได้หรอกนะ ยังพอมีโอกาสที่พวกเราทุกคนจะหนีออกไปได้อยู่แล้ว เพราะพวกเรายังมีชีวิตอยู่ยังไงล่ะ ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่จะต้องมีโอกาสอยู่แน่ๆอย่าเพิ่งยอมแพ้นะโคเน่จัง ความรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีเลยอีกไม่นานพวกเผ่าอสูรคงเริ่มเคลื่อนไหวแล้วงั้นสินะ เฮ้ยเหม็นชะมัด ไอ้พวกมนุษย์นี่นอกจากไร้ค่าแล้วยังเหม็นสาบอีกหรือไงเฮ้ยเฮ้ย ให้ตายสิไอ้พวกนี้รีบทำให้มันจบๆดีเถอะ ที่นี่เป็นโกดังสำหรับขังพวกตัวประกัน เลยไม่ค่อยมีพวกต่อสู้ได้อยู่ เจ้านี่กับเจ้าหน้าด้านในสุดมีประสบการณ์การต่อสู้เป็นนักผจญภัย ยืนขึ้นซะเฮ้ยยืนดิ แล้วก็มีนักเวทอีก2คนสินะ พาตัวคนหนึ่งไปส่วนอีกคนหนึ่งที่เอาไว้เป็นตัวประกันซะ นักเวทที่ว่าคือฉันเองฉันจะไปเองค่ะ มิย่า รีบมาทางนี้ซะถ้ายังไม่อยากให้ตัวประกันตายอย่าคิดทำอะไรแผลงๆล่ะเข้าใจไหม และตัวนักเวทมาแล้ว เห็นว่าให้พาตัวเด็ก2-3คนไปด้วยสินะ ไปพามาซะ รู้แล้วนะรู้แล้วนะ ถ้าจะใส่ลงถังเอาไว้เป็นตัวประกันในกรณีฉุกเฉินแล้วก็ เอาเป็นเจ้าเด็กนี่แล้วกัน มา ไม่นะปล่อยนะ ขอร้องละค่ะปล่อยลูกสาวฉันไปเถอะนะคะ ฉันยอมทำทุกอย่างเลย รอเขาเว้ยตัวอยากได้เด็กไม่ใช่แกสักหน่อย มา ตัวไม่ได้เอาเด็กออกจากโกดังไปฆ่าทิ้งสักหน่อยเพราะแค่มีอะไรให้เจ้าพวกนี้ช่วยเท่านั้นเองนะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นเจ้าพวกนี้เท่านั้นด้วย หรือจะต้องฆ่าทิ้งให้ดูเป็นขวัญตาแล้วเลือกเด็กคนอื่นมาแทนกันแน่ฮะเฮ้ย <laughs> เฮ้อเป็นแค่มนุษย์แท้ๆสร้างปัญหาให้อยู่ได้ ไอ้พวกเด็กเวรถ้ายังร้องไห้โวกเวกโวยวายอยู่อีก เดี๋ยวก็ฆ่าทิ้งซะหรอก <laughs> อย่าคิดจะหนีเพราะว่าได้ออกจากโกดังซะล่ะเข้าใจ ถ้าคิดจะขัดขืนคำสั่ง พวกตัวประกันในโกดังตายแน่ ถ้าไม่อยากให้เป็นแบบนั้นก็ห้ามตามซะแต่โดยดี เข้าใจแล้วก็รีบๆเดินซะ ไปสิวะ เฮ้ย ท่านเทพไรคะ หนังสือประกาศสงครามจากพวกเผ่าอสูรที่ไม่รู้จักเตรียมตัวมาถึงแล้วค่ะ ถ้าจะให้สรุปตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็ถึงจะไม่หอคอย ผู้หลงระเริงกับสถานภาพของเหล่ามนุษย์ พวกข้าเผ่าอสูรที่แสนภาคภูมิ ขอประกาศว่าพวกข้าจะบดขยี้พวกเจ้าในสงครามนี้ จงเดินทางมายังวันเวลาและสถานที่ที่กำหนด หากพาเหล่ามังกรมาด้วย เผ่ามนุษย์ทุกชีวิตภายในสมาพันธ์มนุษย์จะถูกฆ่าทั้งหมด ในเมื่อท่านยึดถือในอิสรภาพแห่งมวลมนุษย์นั่นนักหนา คงไม่ปล่อยผ่านการกระทำที่เข่นฆ่าชีวิตมนุษย์หรอกใช่ไหมล่ะ ท่านจอมเวทหอคอยประมาณนี้ค่ะ ให้ตายสิ ถึงอย่างนั้นดูเหมือนว่าวันเวลาและสถานที่จะถูกกำหนดแล้วนะสินะ ทุกคนเตรียมตัวไปถึงไหนแล้ว ตำแหน่งของมนุษย์ที่จับตัวไป กับพวกหน้าโง่ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ทั้งหมด ได้รับการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วค่ะ เอกสารในการรับอุปถัมภ์และเหล่าผู้รับใช้ รวมไปถึงสิ่งของจำเป็นและของใช้ฉุกเฉินถูกจัดเตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะ การเตรียมการช่วยเหลือตัวประกันและมนุษย์ทาสกับขั้นตอนการจัดการกับเผ่าอสูรก็เรียบร้อยดีไม่มีปัญหาค่ะ สุดยอดไปเลยนะ ทั้ง3คน สมแล้วล่ะที่เป็นเมย์อาโอยุกิ แล้วก็เอลี่ ทุกคนรวมไปถึงทุกคนในหุบเหวรกคือความสุขของผมเลยนะ ด้วยวิถีของสาวใช้แล้ว ทั้งหมดนี่ก็เพื่อนายท่าน ท่านไม่จำเป็นต้องกล่าวชมเลยค่ะ แต่ขอขอบคุณที่ชมนะคะ เมียว ถ้าเพื่อท่านเทพไร้แล้วก็ ต่อให้เอลี่ผู้นี้ดื่มลาวาเข้าไปทั้งหมดก็ยังทำได้ค่ะ ส่วนเรื่องหัวหน้าเผ่าหมาป่าที่อยู่เบื้องหลังแผนชั่วร้ายนี่ ผมฝากให้เมล่าช่วยทำลายแผนการนั่น และแยกพวกอสูรที่ไม่อยากเข้าร่วมในแผนการครั้งนี้ ออกมาหน่อยจะได้ไหมคิดว่าพอจำได้หรือเปล่า ไม่มีปัญหาอยู่แล้วค่ะ แผนการในครั้งนี้มันช่างเหมาะสำหรับคิมาร่าอย่างดิฉันเหลือเกิน ดิฉันขอสาบานด้วยชื่อของดิฉันว่าจะทำให้สำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ฝากด้วยนะเมล่า หลังจากที่ช่วยเหลือตัวประกันและเหล่ามนุษย์ทาสที่จับตัวไปเอาไว้ ทางเลือกสำหรับพวกอสูรที่ยืนอยู่ท่ามกลางสนามรบ พวกที่กดขี่และคิดจะฆ่าฟันเหล่ามวลมนุษย์ ไอ้พวกโง่เขลาที่คิดว่าจะเอาชนะพวกเราได้ ถ้าใช้มนุษย์มาเป็นโล่กำบัง
พวกมันจะต้องชดใช้บาปนั่น ไม่ให้เหลือรอดแม้แต่คนเดียว
ตอนที่ 133 ไม่ควรค่าแก่การมีชีวิต สถานที่ที่เรียกจอมเวทหอคอยออกมา สถานที่ในการต่อสู้ชี้ชะตาครั้งนี้ คือที่ราบทางตอนเหนือในเมืองท่าของสมาพันธ์มนุษย์ ณ ที่แห่งนั้นมีเหล่าอสูรจากเผ่าเสือกับเผ่าหมาป่าร่วม 2,000 ชีวิต และยังมีเผ่ามนุษย์ที่ติดอาวุธพร้อมสรรพอีก 2,000 ชีวิต ฮ่าฮ่ามาได้สักทีสินะจอมเวทหอคอย ไม่น่าเชื่อเลยว่าแกได้ยอมโผล่หน้าออกมา เพื่อไอ้พวกมนุษย์เวรไร้ความสามารถแบบนี้ซะด้วย ดูท่าแกคงจะพยายามปกป้องไอ้กลุ่มอิสรภาพแห่งมวลมนุษย์นั่นนักหนา อยากเอาเป็นเอาตายน่าดูเลยสิท่าฮ่าฮ่า ยอมมาให้ข้าถึงที่เพื่อคนที่ไม่รู้จักกันกับเรื่องไร้สาระพันนี้เนี่ยนะ ใครมันจะไปทำกันฮ่าฮ่าฮ่าหรือว่าพวกมนุษย์อย่างแกอ่อนแอซะจนมาขอให้ช่วยฆ่าตัวเองกันแน่วะฮ่าฮ่า เฮ้เฮ้หัวหน้าเผ่าเลพาดอย่าไปพูดเรื่องจริงอย่างนั้นสิ แค่นี้ท่านจะไม่หอคอยก็รับความจริงไม่ไหวจนยืนนิ่งเงียบไม่พูดอะไรไปแล้วนะ ถึงจะเป็นมนุษย์ที่ไร้ความสามารถไร้ค่าแค่ไหน แต่เราก็ควรอ่อนโยนกับผู้หญิงสักหน่อยไม่ใช่หรือไง นั่นสินะหัวหน้าเผ่ากำ แต่คำพูดเมื่อกี้มันไม่สมกับเป็นเผ่าอสูรอันแสนภาคภูมิสักนิด สงสัยข้าต้องโชว์ให้ดูสักหน่อยว่าเผ่าอสูรอันน่าภาคภูมิมันเป็นยังไง ข้าขอยอมรับในความกล้าหาญที่กล้ามาด้วยจำนวนคนเพียงเล็กน้อย ตามที่พ่อข้าบอกเอาไว้ว่าอย่าคิดที่จะพาฝูงมังกรมา พวกแกคงไม่อยากให้ตัวประกันตายใช่ไหมล่ะ ยอมจำนนต่อพวกข้าซะฮ่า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 ถอดเสื้อผ้าทั้งหมดออก มาเลียเท้าข้าพร้อมสาบานว่าจะเป็นทาสไปชั่วชีวิตด้วยร่างกายที่เปลือยเปล่านั่นซะ พูดซะว่ามนุษย์ที่แสนไร้ค่าและต้อยต่ำเหมาะสำหรับการเป็นทาสแล้ว ขออภัยที่อวดดีเรื่องอิสรภาพของมนุษย์อะไรนั่น ใส่หัวมาที่พื้นและมาขอขมาซะ และข้าจะยอมปล่อยตัวเจ้าไปก็ได้ แต่ข้าจะทรมานและฆ่าพวกมนุษย์ต่อหน้าเจ้าทีละคนทุกวัน แล้วให้แกกินเนื้อของพวกมันซะโทษฐานที่แกกล้าประกาศอิสรภาพแห่งมนุษยชาตินั่นยังไงล่ะ จนกว่าพวกแกจะรู้สถานะของตัวเองอีกครั้งว่าเผ่ามนุษย์อย่างพวกแกก็เป็นแค่ปศุสัตว์ที่ยืนสองขาและพูดได้แค่นั้น เพราะงั้นยอมจำนนแต่โดยดีซะ ในขณะที่พวกข้ายังใจดีอยู่ เออ ทำไมถึงไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลย หรือว่ามันมีแผลอะไรอยู่อีก เฮ้ย ไอเวนี่รีบแก้ผ้ามาสิวะหมอบคลานกับพื้นแล้วยอมแพ้ซะ ไอพวกคนคุ้มกันด้านหลังนั่นก็เหมือนกันมัวแต่ยืนเงียบอยู่ได้ ทำให้หัวหน้าที่ไร้ค่านั่นก้มหัวลงซะสิวะ พวกแกอยากถูกฆ่าทิ้งซะตอนนี้เลยหรือไงอ๋อ ดูท่าการเจรจาคงล้มเหลวสินะ คงต้องใช้กำลังสั่งสอนให้ท่านจอมเวทหอคอยรู้ซึ้งถึงความจริงสักหน่อย ดูท่ายายจอมเวทหอคอยนั่นคงมีแผลอะไรบางอย่างอยู่ ถึงจะไม่รู้ว่ามีแผลอะไร แต่อีกฝ่ายมีแค่3คนกับมังกร1ตัว ต่อให้อีกฝ่ายมีแผนอะไร แค่ส่งมนุษย์ที่ไม่มีพิษภัยแทรกซึมเข้าไปสืบก็พอ ไอ้พวกมนุษย์ ไปตัดหัวนางเพชรยานั่นมาซะ ข้าจะตบรางวัลคนที่ตัดหัวนางเพชรยานั่นได้ ด้วยการปล่อยตัวทั้งแกและตัวประกัน แต่ว่าใครก็ตามที่หยุดเท้าเพราะเกิดปอดแหกขึ้นมา โดนฆ่าทิ้งแน่ และข้าจะฆ่าพ่อแม่ลูกคนรัก และพวกพ้องของพวกแกให้ตายอย่างอนาถาที่สุด ถ้ายังอยากมีชีวิตรอดไปพร้อมกับตัวประกัน ฆ่าศัตรูของพวกแกฆ่านางนั่นซะ เตรียมใจแล้วตายไปซะ ฮ่าฮ่าฮ่า ไปซะสิวะ ไอ้พวกนางโง่ อย่า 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 ไม่นึกเลยว่าจะใช้แผนการที่โง่เขลาแบบนี้จริงๆ พวกมันไม่มีค่าที่จะมีชีวิตอยู่จริงๆ กระผมก็คิดเช่นเดียวกันครับท่านจอมเวท สำนึกของพวกมันต่ำเสียยิ่งกว่าที่คิดไว้เสียอีก ไม่นึกเลยว่าจะต่ำตมถึงขนาดนี้ ถึงจะไม่อยากเห็นด้วยกับพี่สักเท่าไหร่ แต่ข้าเองก็เห็นด้วย แทนที่จะปกป้องผู้ที่อ่อนแอกว่า กลับมาคุมอำนาจเหนือและบีบบังคับแบบนี้ คงแยกดีชั่วไม่ออกแล้วล่ะ ถึงจะต้องรอเพื่อที่จะช่วยเหลือทุกคนได้อย่างปลอดภัย แต่ข้ารู้สึกผิดจริงๆ ที่ไม่สามารถช่วยทุกคนออกมาได้ตั้งแต่วันที่ถูกจับตัวไป ไม่เป็นอะไรแล้วล่ะทุกคน ออกกาซัง รับทราบครับท่านจอมเวท ก่อนอื่นคงต้องทำให้เสียงกรีดร้อง ความหวาดกลัว และความคลุ้มคลั่งบรรเทาลงซะก่อน ไม่เช่นนั้นอาจจะเป็นอันตราย และไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้เอา บทเพลงบรรเทา สายน้ำอันแสนสงบ UR นักบรรเลงออก้า ออก้าสามารถ buff หรือ debuff ศัตรูและพันธมิตรได้ โดยการบรรเลงบทเพลงด้วยเครื่องดนตรีประจำกาย สภาวะคือไม่เข้าคายไม่ออก ความกลัวที่ฝังอยู่ภายใน หากขัดขืนก็จะถูกฆ่า จะหนีไปก็ไม่ได้ เพราะคนสำคัญถูกจับตัวไป จิตใจที่หวาดกลัวและบิดเบี้ยวพลันสงบลงด้วยบทเพลงของออก้า พวกมนุษย์หยุดกันหมดเลย อะไรกันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ กำลังจะเข้าสู่ไคลแม็กซ์ของบทเพลงแล้วเชียว พวกมนุษย์ทั้งหลาย ข้าคือจอมเวทหอคอย ข้าขอใช้พลังเวทเพื่อที่จะได้คุยกับพวกท่านได้ ตัวประกันทั้งหมดได้รับการช่วยเหลือและเคลื่อนย้ายไปยังสถานที่ปลอดภัยภายในหอคอยยักษ์โดยสวัสดิภาพแล้ว เอ๋ ฮะ ว่าไงนะ เพราะงั้นทุกท่านไม่จำเป็นต้องฝืนต่อสู้ตามคำสั่งของพวกเผ่าอสูรอีกต่อไปแล้ว พวกเราจะทำการเคลื่อนย้ายทุกท่านไปยังหอคอยที่เหล่าตัวประกันพักอยู่ หากทุกท่านได้พบกับครอบครัวและพวกพ้องแล้ว ทุกท่านสามารถตรวจสอบความปลอดภัยได้เลย ทุกคนปลอดภัยดีแล้วงั้นเหรอ ปะเป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ เวรแล้วไงโกหกทั้งเพดูเขารู้ว่าคิดจะข่มขู่กันละสิท่าต่อให้เป็นจอมเวทหน้าไหนก็ไม่มีทางที่จะใช้ไอเทมล้ำค่าอย่างไอเทมเคลื่อนย้ายสุ่มสี่สุ่มห้าอยู่แล้ว มีความจำเป็นอะไรที่ข้าต้องโกหกด้วยล่ะ ถ้าอยากรู้ว่าโกหกไหม แค่ไปดูด้วยตาของตัวเองก็พอแล้วนี่ ยังไงซะตัวประกันที่เหลือก็ยังอยู่ที่โกดังอยู่ดี ถึงจะช่วยไปยังไงก็คงมีแค่ส่วนเดียว พวกแกอยากให้ตัวประกันที่เหลือตายอย่างน่าสมเพชหรือไง ฉันเชื่อท่านจอมเวทนะ เออ ฉันก็เชื่อ ฉันก็เชื่อเหมือนกัน ฉันก็ด้วย ฉันเองก็เชื่อจอมเวทหอคอย ถ้าจะต้องถูกพวกเผ่าอสูรใช้เป็นเบี้ยแบบนั้น ฉันยอมตายซะดีกว่า ฉันขอเดิมพันว่าคนสำคัญของฉันยังปลอดภัยดีกว่า ใช่ ฉันก็ขอเชื่อ เพื่อที่จะมีชีวิตรอดไปเจอกับลูกสาวอีกครั้ง เฮ้ย พวกเราจะไม่เชื่อคำพูดของพวกเผ่าอสูรอีกต่อไป ใช่แล้ว พวกเราน่ะ พวกเราจะขอเชื่อในตัวจอมเวทหอคอย และมีชีวิตต่อไปเพื่อที่จะได้เจอครอบครัว ตอนที่134เสียงนี่ จากนี้ออก้าจะทำการเคลื่อนย้ายทุกท่านโปรดอย่าขยับไปไหนสักครู่นะคะ ฝากด้วยนะคะออก้าซัง รับทราบขอรับ แต่การจะเคลื่อนย้ายคนจำนวนมากขนาดนี้คงต้องใช้เวลาสักหน่อยนะครับ บทเพลงนำทางนกเหล่าโผบิน ไอ้เชี่ยเอ้ยไอ้เวรพวกนั้นโดนนางมนุษย์นั่นเล่นเข้าแล้วไง ยิงธนูใส่ไอ้พวกมนุษย์นั่นซะเชือดไก่ให้ลิงมันดูว่าถ้าขัดขืนเผ่าอสูรแล้วมันต้องเจอกับอะไรและรับทราบ ยิงมันเลย เยอะขนาดนั้น ป้องกันไม่ไหวเด้อ เฮ้ย ไอ้พวกเผ่าอสูร ระเบิด ฉันทำมาทั้งหมดนั่นไม่ได้คนที่พอรับมือได้ช่วยทำลายพวกธนูที่ตกลงมาถึงพื้นหน่อยนะคะ ล้อเล่นกันหรือไงวะ ยิงมาดิสิวะยิงเข้าไป พลังเวทเอ๋ยจงสำแดงพลังและแปรเปลี่ยนเป็นเวทน้ำแข็งซะไอซอส ไอซอส3เล่มจำนวนสูงสุดที่เราสามารถปล่อยออกมาได้ในครั้งเดียว ถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถควบคุมได้ดีนักถ้าปล่อยไปถึง3เล่มแต่มันจะไปสำคัญอะไร ถึงคนที่อยู่ที่นี่กว่าครึ่งจะเป็นเกษตรกับทาสแต่ก็ยังมีคนที่สามารถต่อสู้ได้อีก10 กว่าคนสิ่งที่เราต้องทำก็คือทำให้คนเหล่านั้นสามารถรับมือต่อได้ ระเบิด และลดจำนวนลูกธนูลง การใช้งานไอซอสพร้อมกันใช้พลังเวทมากเกินไป ไอพวกเชียนี่ หัวหน้าเผ่าเลพาถ้าการโจมตีระยะไกลไม่ได้ผลก็ฆ่ามันซึ่งหน้าไปเลย เข้าใจแล้วไอพวกลูกหมาไปฆ่าพวกมนุษย์ที่อยู่ใกล้ๆให้ดูเป็นขวัญตาหน่อยสิ ไปซะ พลังเวทเอ๋ยจงสำแดงพลังและแปรเปลี่ยนเป็นเวทน้ำแข็งซะ เราต้องยื้อเอาไว้จนกว่าท่านจอมเวทจะเตรียมการเคลื่อนย้ายเสร็จไอซอส เราต้องใช้พลังต่อให้ต้องใช้พลังเวทจนหมด ต่อให้ใช้จนหมดก็ยังไม่พอ ถึงจะแค่1 นาทีหรือวินาทีเดียวก็ต้องยื้อเอาไว้ให้ได้ ระเบิด อย่ามาดูถูกเขาสิวะคิดว่าของแค่นี้จะหยุดได้หรือไงไม่ไหวไม่ไหว สุดท้ายก็เป็นแค่มนุษย์อยู่ดีแค่ป้องกันลูกคาโนก็ของเต็มเกินแล้วสิห้า พลังเวทของเราใช้กับพวกเผ่าอสูรระดับสูงไม่ได้ผลถึงอย่างนั้น พลังเวทเอ๋ยจงสำแดงพลังและแปรเปลี่ยนเป็นเวทน้ำแข็งซะไอซอส ระเบิด ป่าประโยชน์นะป่าประโยชน์ ป่าประโยชน์นะป่าประโยชน์ บ้านะทำอะไรมันไม่ได้เลย เจ็บใจชะมัดพลังของเราไม่พอแล้วพลังของเราแค่หยุดพวกมันยังทำไม่ได้เลย พลังเวทเอ๋ยแต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังไม่จบสักหน่อย ใครมันจะไปยอมทิ้งชีวิตที่ทั้งสองคนให้มากันล่ะ ไม่หยุดเลยหยุดเอาไว้ไม่ได้เลยตายซะตายซะเถอะไอ้มนุษย์หน้าโง่ ปลดปล่อย กำแพงเพลิง เฮ้ พลังเวทนี่เสียงที่ได้ยินเมื่อกี้มันหรือว่า ผมมาช่วยแล้วล่ะมิย่าจัง ตอนที่135ช่วงเวลาแห่งการกวาดล้าง จู่ๆไฟมันลุกขึ้นมาได้ไงวะ ร้อนช่วยด้วย เวรแล้วไงนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มิย่าจังไม่เป็นไรใช่ไหม หน้ากากผ้าคลุมแบบนั้น ไม่ต่างจากเมื่อก่อนเลย ดาร์คซัง ฮะ มิย่าจัง อะ ดาร์คซังทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ตัวจริงแน่นะหรือว่าฉันใช้พลังเวทมากเกินไปจนเห็นภาพหลอนแล้วหรือไงเนี่ย เดี๋ยวก่อนมิย่าจัง ผมคือดาร์คตัวจริงเสียจริงเลยล่ะ ตัวจริง ผมได้รับคำขอให้เข้าร่วมการช่วยเหลือเผ่ามนุษย์จากจอมเวทหอคอยมาพอเห็นชื่อมิย่าในรายชื่อตัวประกันก็รีบมาเลยล่ะ อย่างดีที่มาได้ทันเวลาพอดี โล่งอกไปทีที่ยังปลอดภัย ดาร์คซัง เออ มิย่าจังบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ไม่หรอกพอโล่งอกที่ได้เจอกับดาร์คซังก็เหมือนหมดแรงขึ้นมาเลย ฮะ โทษทีนะมิย่าที่ไม่สามารถมาช่วยได้ทันที ผมจะไม่ยอมให้พวกมันทำร้ายมนุษย์ไปมากกว่านี้อีกแล้ว ขออภัยที่ทำให้ทุกท่านไม่สบายใจนะคะแต่ได้โปรดวางใจเถอะค่ะ การเตรียมการเคลื่อนย้ายเป็นกลุ่มอาจจะใช้เวลาสักครู่แต่พวกเราทำการจ้างวานนักผจญภัยที่มีความสามารถเอาไว้แล้วค่ะ อย่าคิดจะห่างออกจากกลุ่มจนกว่าจะเคลื่อนย้ายเชียวล่ะเข้าใจ มีใครบาดเจ็บไหมพ่อจะจับลาดยาซะหน่อย ทางเราส่งมอบไปที่เคลื่อนย้ายเพื่อที่จะมาช่วยเหลือตามที่ตกลงเอาไว้ ความพยายามของมิยาซังน่าประทับใจซะจนผู้คนเบนความสนใจไปหมด แต่ถึงอย่างนั้นท่านไลท์ ท่านดาร์กก็ได้ถอดสร้างชื่อเสียงให้กับปาร์ตี้ตัวตลกสีดำอยู่ดี นักผจญภัยสมัยนี้นี่เก่งกันซะจริงโดยเฉพาะพวกหนุ่มผมสีดำสวมหน้ากากที่ใช้กำแพงเพลิงเพื่อขวางพวกเผ่าอสูร แม้แต่ในสายตาของข้าเองก็ยังรู้สึกได้ว่าเป็นบุคคลที่มีความสามารถยอดเยี่ยมของแท้ ให้ตายสิเอลี่ไม่จงใจชมเกินไปหน่อยหรือไง ไฟสงบลงแล้ว ได้เวลาพอดีถ้าอย่างนั้นจะไปแล้วนะครับทุกคน บทเพลงนำทางนกเหล่าโผบิน อ๋อเวรแล้วไง น้ำมันกำลังจะหนี แม่งเอ้ยอย่าปล่อยให้พวกมันหนีไปได้ ไอ้พวกโง่ดันปล่อยพวกมันหนีไปซะได้ ใจเย็นก่อนนะหัวหน้าเผ่าเลพาด ถึงพวกมนุษย์จะหนีไปได้แต่พวกเราก็ยังมีชีวิตอยู่ดูนั่นสินางจอมเวทนั่นยังอยู่ที่นี่ไม่ได้หนีไปด้วยมังกรก็ไม่ได้อยู่ด้วยนี่แหละคือโอกาสของเรา นั่นสินะ อาจจะเป็นโอกาสของเราก็ได้ แต่มันมีอะไรแปลกๆถ้าพลาดท่าไม่ได้หนีไปพร้อมกับตัวประกันก็ว่าไปอย่างแต่ถ้าตั้งใจไม่หนีไปแล้วก็พวกมันอาจจะมีแผนการอะไรมาจัดการพวกเราก็ได้ อย่าบอกนะว่าพวกมันคิดจะเรียกฝูงมังกรมาเหมือนกับที่ทำกับอาณาจักรควีนเอล หรือต้องใช้ไอเทมเวทที่พวกนั้นให้มากันแน่ เฮ้ย ต้องตัดคอบางๆนั่นให้ขาดก่อนที่พวกมังกรจะมา อะไรนะ ทำมีดตกกันหรือ เออ เอออะไรกัน เออ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อะเฮ้ย ได้ไง ท้องฟ้ามันเป็นสีแดง นี่มันเรื่องอะไรกันแน่ ดวงอาทิตย์ก็แปลกไปเหมือนกันน้ำมันอะไรกันแน่ จะมารู้ได้ไงเล่า เกิดอะไรขึ้นกันแน่ นี่มันหมายความว่ายังไง มิติโลกทับซ้อน ฉันอุตส่าห์ใช้ไอเทมมาจากตำนานอันแสนล้ำค่าแยกพวกแกออกมา ไม่ให้หนีไปได้เชียวนะ ทีนี้มาเริ่มกวาดล้างกันเลยดีกว่า